มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็กเนิร์ดขี้แพ้ได้บังเอิญไปเจอเข้ากับดาบวิเศษในตำนานและเขาจำเป็นต้องใช้มันเพื่อกอบกู้โลกและเรื่องราวทั้งหมดมันจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Toon Minds ทุกคนกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกเช่นเคยและก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้สักหนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เหล่าทีมงานด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆชาว Toon Minds พร้อมกันแล้วผมเนี่ยก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังหรือแอนิเมชันที่มีชื่อเรื่องว่า Kubo and Two Strings กันได้เลยครับ หากจะต้องกระพริบตาก็ทำซะตอนนี้ขอให้เจ้าจงตั้งใจดูและตั้งใจฟังทุกอย่างไม่ว่ามันจะแปลกสักแค่ไหนเตือนไว้ก่อนนะถ้าเผลอถ้าไม่ได้มองหากเจ้าลืมแม้สักนิดที่ข้าบอกแม้เพียงเสี้ยวเวลาวีรบุรุษของเราจะสาบสูญ โดยเรื่องราวทั้งหมดมันเนี่ยก็จะเริ่มที่หญิงสาวร่างผอมบนเรือที่กำลังลอยเคว้งกลางมหาสมุทรท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำและมือของเธอเนี่ยก็ถือพิณโบราณหรือที่เรียกกันว่าซามิเซนโดยบนหน้าตักก็มีห่อผ้าสีแดงถูกวางเอาไว้และตาของหญิงสาวเนี่ยก็มองไปยังคลื่นยักษ์ตรงหน้าก่อนที่เธอเนี่ยจะดีดซามิเซนในมือและหลังจากนั้นลำแสงสีฟ้าเนี่ยก็ได้ปรากฏขึ้นพุ่งตรงสู่คลื่นยักษ์จนคลื่นเนี่ยแยกออกเป็นสองส่วนในทันที หากแต่ด้านหลังก็ยังมีมวลน้ำที่กำลังรวมตัวกันและก็ซัดเข้าใส่เธอโดยไม่ทันตั้งตัว และคลื่นเนี่ยก็ได้พัดพาหญิงสาวเข้าสู่ฝั่งโดยห่อผ้าสีแดงเนี่ยก็ถูกซัดมาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลก่อนที่ห่อผ้าจะขยับและก็ส่งเสียงร้องออกมาทำให้หญิงสาวก็เลยกระเสือกกระสนเข้าไปประคองห่อผ้านั้นไว้เพื่อให้เห็นว่าภายในมีเด็กทารกคนหนึ่งอยู่ โดยหลังจากเหตุการณ์นั้นนางเนี่ยก็จะได้ตัดภาพไป ก่อนที่มันจะฉายให้เราเห็นถึงถ้ำมันห่างไกล และในตอนนี้เด็กชายคนหนึ่งเขาเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาจัดเตรียมอาหารให้ผู้เป็นแม่ เขาเนี่ยได้เดินไปปลุกให้ท่านแม่ตื่นก่อนจะพาเธอมานั่งแล้วก็บรรจงป้อนข้าวให้ โดยหลังจากมื้ออาหารเด็กชายเนี่ยก็ได้พาแม่ของเขาออกมานั่งรับลม ในขณะที่ตัวเองเนี่ยก็พับกระดาษโอริกามิเป็นรูปร่างต่างๆทั้งอัศวินสัตว์และก็สัตว์ประหลาดโดยที่แม่ของเด็กชายเนี่ยก็ไม่ได้แสดงอารมณ์หรือว่าปริปากพูดอะไรกับเขาสักคำ และจากนั้นไม่นานนักเสียงระฆังเนี่ยก็ได้ดังมาจากในหมู่บ้านทำให้เด็กชายเนี่ยก็เลยลุกขึ้นก่อนจะคว้าซามิเซนแล้วก็รวบเอาโอริกามิที่เขาพับห่อใส่ผ้าก่อนจะเดินทางจากถ้ำมันห่างไกลสู่หมู่บ้านที่มีผู้คนคึกคัก โดยที่เมื่อไปถึงหญิงชราคนหนึ่งก็ได้ลองเรียกทักทายเด็กชาย ทำให้คูโบเด็กชายเนี่ยก็เลยยิ้มแย้มก่อนจะเข้าไปพูดคุยกับหญิงชราก่อนที่เขาจะเริ่มทำการแสดงเล่านิทาน โดยคูโบเขาเนี่ยก็ได้กางห่อผ้าที่มีโอริกามิกลางทางเดินก่อนที่เด็กชายจะเล่นซามิเซนพร้อมกับเริ่มเล่าเรื่องราวของเขา และผู้คนเนี่ยก็ต่างให้ความสนใจกับการเล่านิทานของเด็กชายที่บอกเล่าเรื่องราวของซามูไรผู้กล้าแกร่งที่มีนามว่าฮันโซ และตัวของฮันโซก็ได้ถูกราชาแห่งดวงจันทร์พรากครอบครัวไป และก็ทำลายกองทัพ และทำให้อาณาจักรของเขาได้ล่มสลายทำให้ฮันโซต้องออกเดินทางไปยังพื้นที่ห่างไกลเพื่อจะหาชุดเกราะวิเศษที่สามารถปกป้องเขาจากราชาแห่งดวงจันทร์ได้ซึ่งชุดเกราะวิเศษนี้มันเนี่ยก็ประกอบไปด้วยดาบที่ไม่มีวันหักเสื้อเกราะที่ไม่อาจถูกทำลายและก็หมวกคงกระพัน โดยตัวของฮันโซเขาเนี่ยก็ได้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดจนในที่สุดเขาเนี่ยก็ได้เผชิญหน้ากับราชาแห่งดวงจันทร์ และในขณะที่ผู้ชมเนี่ยกำลังเพลิดเพลินไปกับการบรรเลงซามิเซนและก็เวทมนต์ที่ทำให้กระดาษโอริกามิกลายเป็นรูปร่างต่างๆตามเสียงเล่าเรื่องของคูโบ ในตอนนั้นเสียงระฆังเนี่ยก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งทำให้คูโบเนี่ยก็เลยรีบเก็บข้าวของโดยที่เล่าเรื่องยังไม่ทันจบ และตัวของเขาก็ได้ตรงกลับมายังถ้ำซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเขา โดยแม่ของเด็กชายก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิมเหมือนกับในตอนเช้า ทำให้สองแม่ลูกเนี่ยก็เลยพากันมากินข้าวเย็นก่อนที่ผู้เป็นแม่จะเล่าเรื่องราวของฮันโซวีรบุรุษให้คูโบฟัง โดยเด็กชายเนี่ยก็นั่งฟังอย่างตั้งใจแต่ผู้เป็นแม่ก็ไม่สามารถเล่าถึงตอนจบของฮันโซได้ด้วยสภาพจิตใจที่ไม่ปกติของเธอ พอแท้จริงแล้วฮันโซเนี่ยคือท่านพ่อของคูโบ ทำให้เด็กชายจึงอยากจะรู้ว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นคนยังไง ทำให้หญิงสาวเนี่ยก็เลยบอกกับคูโบว่าฮันโซเนี่ยเป็นนักรบที่กล้าแกร่งเก่งเพลงดาบและก็ธนูมากหากแต่สิ่งที่คูโบอยากรู้นั้นไม่ใช่ว่าฮันโซในฐานะวีรบุรุษแต่คูโบอยากรู้ว่าท่านพ่อของเขาเนี่ยเป็นพ่อแบบไหนกันแน่ ทำให้แม่เนี่ยก็เลยตอบลูกของเธอว่าพ่อของเขาเนี่ยเหมือนเขาแข็งแกร่งฉลาดขบขันหล่อและที่สำคัญพ่อเนี่ยรักเขามากเพราะผู้เป็นพ่อยอมตายเพื่อปกป้องเขาเอาไว้ และเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับคูโบเนี่ยก็รู้สึกไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยเมื่อได้รู้ว่าท่านตาหรือว่าราชาแห่งดวงจันทร์กับน้าสาวของเขาเป็นคนฆ่าฮันโซเพราะพวกเขาเนี่ยล้วนเป็นครอบครัว แต่เมื่อได้ยินลูกพูดแบบนั้นผู้เป็นแม่เนี่ยก็ได้แย้งว่าพวกเขาเนี่ยไม่ใช่ครอบครัวตาและน้าสาวของเขาเนี่ยคือปีศาจคนพวกนี้เนี่ยขโมยดวงตาของคูโบไปและคูโบไม่ควรจะต้องเจอพวกเขาอีกโดยผู้เป็นแม่นะครับเธอเนี่ยก็ได้กำชับให้เด็กชายเนี่ยซ่อนตัวในยามมืดห้ามอยู่ข้างนอกหลังอาทิตย์ลับฟ้าและให้ใช้ผ้าคลุมของท่านพ่อเสมอเพื่อป้องกันไม่ให้ท่านตาและน้าสาวมาพรากตัวเขาไป โดยเมื่อถึงในตอนเช้าในวันถัดมานะครับในวันนี้คูโบเนี่ยก็ได้รู้จักหญิงชราว่าในหมู่บ้านจะมีเทศกาลโอบงหรือว่าเทศกาลที่ผู้คนเชื่อว่าวิญญาณของผู้ล่วงลับเนี่ยจะกลับมาและเราจะสามารถพูดคุยกับเหล่าคนตายได้โดยใช้โคมหรือตะเกียงไฟเป็นสื่อนำทาง และเมื่อได้ยินหญิงชราพูดแบบนั้นนั่นจึงทำให้คูโบเดินทางมายังสุสานเพื่อจะร่วมเทศกาลโอบงและเขาเนี่ยก็ทำโอริกามิเป็นรูปโคมไฟก็จะได้พูดคุยกับฮันโซผู้เป็นพ่อ และในขณะที่ผู้คนในสุสานต่างก็เริ่มนำโคมไปลอยที่แม่น้ำเพื่อเป็นการส่งวิญญาณให้ไปในที่บริสุทธิ์ หากแต่คูโบเขาเนี่ยยังไม่รู้สึกถึงการกลับมาของฮันโซผู้เป็นพ่อแม้แต่น้อย และเด็กชายเนี่ยก็รู้สึกโกรธทำให้เขาเนี่ยก็ขยำโคมและปาทิ้ง แต่สุดท้ายเขาเนี่ยก็รู้สึกผิดและก็เก็บโคมขึ้นมา และพอเวลาล่วงเลยมาจวบจนตะวันลับขอบฟ้าเสียงระฆังที่เหมือนสัญญาณการกลับบ้านของคูโบเนี่ยก็ได้ดังขึ้น แต่คูโบเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่สุสานของหมู่บ้าน และในตอนนั้นสายลมประหลาดเนี่ยก็ได้พัดมาและแสงไฟของตะเกียงในแม่น้ำก็ค่อยๆดับลง ก่อนที่เงาร่างของผู้เป็นน้าสาวของเขาจะปรากฏขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะอันชั่วร้าย และเธอเนี่ยก็ได้ประกาศชัดเจนว่าเธอเนี่ยมาเพื่อเอาดวงตาอีกข้างของคูโบ ทำให้เด็กชายที่เห็นแบบนั้นก็เลยวิ่งหนีน้าสาวของตัวเองอย่างไม่คิดชีวิตแต่ควันดำพลังแห่งความชั่วร้ายก็ยังคงตามเข้ามาติดๆก่อนที่น้าสาวของเขาจะเข้าไปชิดตัวเด็กชายเพื่อจะเอาดวงตาของเขาไป และในจังหวะนั้นท่านแม่ของคูโบเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเธอเนี่ยคว้าซามิเซนที่ตกอยู่ก่อนจะบรรเลงเพลง โดยพลังของซามิเซนก็ทำให้น้าสาวของคูโบต้องถอยไปตั้งหลัก และผู้เป็นแม่จึงอาศัยจังหวะนี้จับซามิเซนยัดใส่มือลูกชายและกำชับให้เดินทางไปหาชุดเกราะวิเศษของท่านพ่อ โดยคูโบเนี่ยก็ไม่ยอมทิ้งท่านแม่ของเขาไว้เพียงลำพังโดยเด็กชายเนี่ยก็ได้โวยวายก่อนจะคว้าเส้นผมของท่านแม่เอาไว้ แต่ด้วยเวทมนต์ของท่านแม่ทำให้เขาเนี่ยบินออกไปในที่สุดก่อนที่ตัวของผู้เป็นแม่จะสู้กับน้องสาวของตัวเองเพื่อปกป้องลูกชายของเธอ โดยหลังจากที่ถูกทำให้บินมาตัวของคูโบเขาเนี่ยก็ได้สลบไป แต่เมื่อคูโบเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาด้วยเสียงเรียกของลิงหิมะตัวหนึ่งโดยลิงหิมะตัวนั้นนะครับก็ได้บอกกับเขาว่าแม่ของเขาเนี่ยตายไปแล้วและหมู่บ้านเนี่ยก็ถูกทำลายจนหมดสิ้นโดยเขาเนี่ยต้องหาที่หลบภัยก่อนที่ท่านตาของเขาเนี่ยจะมาถึง แม้ว่าคูโบเนี่ยจะยังคงสับสนมึนงงอยู่แต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้มีทางเลือกอื่นจึงได้ตามลิงหิมะไปหลบภัย โดยแท้จริงแล้วลิงหิมะตัวนี้ก็คือเครื่องรางรูปลิงที่คูโบเนี่ยพกติดตัวอยู่ตลอดโดยพลังสุดท้ายของท่านแม่เครื่องรางเนี่ยจึงมีชีวิตขึ้นมาเพื่อปกป้องคูโบ โดยเมื่อเด็กหนุ่มได้รู้ดังนั้นเขาเนี่ยก็หยิบเส้นผมของท่านแม่ที่ติดมือเขาขึ้นมาดูอย่างเศร้าๆทำให้ลิงหิมะจึงนำเส้นผมนั้นมาสวมเป็นกำไลข้อมือให้กับคูโบเสมือนเป็นตัวแทนแห่งความทรงจำของเขากับแม่ และในคืนนั้นตัวของคูโบเขาเนี่ยก็ได้นอนละเมอเรียกหาพ่อโดยพลังจากการนอนละเมอนั้นก็ทำให้กระดาษโอริกามิกลายเป็นซามูไรฮันโซจิ๋วซึ่งเขาเนี่ยได้กลายเป็นผู้นำทางไปตามหาชุดเกราะวิเศษให้กับคูโบ โดยในระหว่างการเดินทางคูโบเนี่ยก็ได้พบกับซามูไรที่สูญเสียความทรงจำซึ่งถูกสาปให้อยู่ในร่างของด้วงกว่างผสมมนุษย์ โดยมนุษย์ด้วงนั้นก็เชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของฮันโซและเมื่อรู้ว่าคูโบคือลูกชายของฮันโซ มนุษย์ด้วงจึงได้ขอร่วมเดินทางไปตามหาชุดเกราะวิเศษกับคูโบด้วย โดยหลังจากที่เดินทางกันมา ตัวซามูไรฮันโซจิ๋วก็ได้นำทางคูโบมายังถ้ำกะโหลกที่มีโครงกระดูกมนุษย์ยักษ์เป็นผู้เฝ้าดูแล ซึ่งดาบที่ไม่มีวันหักก็ได้อยู่ที่กะโหลกของโครงกระดูกนี้นั่นเอง และโครงกระดูกยักษ์เมื่อได้เห็นคูโบเข้ามามันก็ได้จับเอาลิงหิมะมาไว้ในกำมือ และเมื่อเป็นแบบนั้นมนุษย์ด้วงเนี่ยก็เลยพยายามช่วยเหลือด้วยการลัวยิงธนูใส่แต่โครงกระดูกยักษ์เนี่ยก็ไม่เป็นอะไรแม้แต่นิดเดียวมันเนี่ยได้ก้าวเท้าขนาดใหญ่ของมันมาทางคูโบทำให้เด็กชายเนี่ยก็เลยพยายามหนีทำให้เขาเนี่ยล้มลงและกระดาษเนี่ยก็ได้หล่นกระจายเกลื่อนพื้น ทำให้คูโบจึงทำในสิ่งที่เขาถนัดทำให้เขาเนี่ยคว้าซามิเซนขึ้นมาบรรเลงทำให้กระดาษทั้งหมดเนี่ยพุ่งใส่กระดูกมนุษย์ยักษ์ทำให้คูโบจึงอาศัยจังหวะนี้วิ่งหนีไปแต่โครงกระดูกยักษ์เนี่ยก็ยังคงก้าวเท้าตามคูโบไป และในจังหวะที่คูโบสะดุดล้มอีกครั้งเท้าของโครงกระดูกยักษ์ก็กำลังจะเหยียบคูโบแล้ว โดยในจังหวะนั้นมนุษย์ด้วงเนี่ยก็ตรงเข้ามาช่วยเหลือเด็กชายเขาเนี่ยอุ้มคูโบขึ้นก็จะพาคูโบบินและนั่นก็เป็นครั้งแรกที่มนุษย์ด้วงเนี่ยค้นพบว่าตัวเองบินได้ โดยเขาเนี่ยก็ได้พาคูโบบินขึ้นไปยังกะโหลกของโครงกระดูกยักษ์และก็ช่วยกันหาดาบที่ไม่มีวันหักแต่มนุษย์โครงกระดูกเนี่ยก็ไหวตัวทันมันเนี่ยจับมนุษย์ด้วงเอาไว้แล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายจนคูโบเนี่ยพลัดตกทำให้มนุษย์ด้วงเนี่ยก็เลยช่วยชีวิตคูโบไว้ด้วยการยิงธนูยึดเสื้อคลุมของคูโบครับแต่ด้วยน้ำหนักของคูโบเด็กชายเนี่ยจึงตกลงมาในที่สุดแต่โชคเนี่ยก็ยังดีที่เขาเนี่ยตกลงมาที่กะโหลกของโครงกระดูกยักษ์อีกครั้งและในครั้งนี้คูโบเนี่ยก็สามารถหาดาบที่ไม่มีวันหักได้จนเจอและเขาเนี่ยก็ได้ดึงดาบออกจากกะโหลกของโครงกระดูกยักษ์และนั่นก็เสมือนการปิดชีวิตของโครงกระดูกโดยร่างกายของโครงกระดูกยักษ์ก็ค่อยๆสลายลงสู่พื้นทำให้มนุษย์ด้วงจึงทำหน้าที่บินพาคูโบและลิงหิมะออกมาจากถ้ำกะโหลก และเมื่อออกมากันได้แล้วทั้งสามเนี่ยก็ได้พุ่งตกลงมายังพื้นด้านข้างมหาสมุทรทำให้ฮันโซจิ๋วก็เลยชี้ทางไปยังมหาสมุทรและเมื่อมนุษย์ด้วงเห็นดังนั้นจึงเสนอให้คูโบเนี่ยว่ายน้ำไปแต่ทว่าลิงหิมะเนี่ยก็เห็นว่ามันอันตรายเกินไปทำให้ทั้งสองจึงมีปากเสียงกัน และในขณะที่คูโบรู้ว่าตัวเองนั้นทำอะไรได้เขาเนี่ยก็เลยบรรเลงซามิเซนแล้วก็ใช้เวทมนต์จนเหล่าใบไม้เนี่ยรวมตัวกันเป็นเรือเพื่อใช้สำหรับการเดินทาง โดยในระหว่างการเดินทางนั้นทั้งสามเนี่ยก็ได้นั่งล้อมวงกินปลาที่คูโบฝึกใช้ธนูแทงมา โดยตัวของเด็กชายนั้นเขาเนี่ยก็ไม่เคยมีโอกาสได้นั่งล้อมวงกินข้าวแบบนี้เพราะชีวิตที่ผ่านมาเขาเนี่ยใช้มันไปกับการดูแลแม่และก็เล่านิทานที่ไม่มีตอนจบ โดยหลังจากนั้นไม่นานนักเสียงฟ้าร้องเนี่ยก็ได้ดังขึ้นครับทำให้ลิงหิมะเนี่ยก็เลยตื่นตระหนกกับเสียงคำรามของฟ้าเธอเนี่ยบอกทุกคนว่าพวกเราเนี่ยควรหาที่หลบภัย แต่ในตอนนี้เรือเนี่ยก็ได้แล่นมายังพื้นที่ที่เสื้อเกราะที่ไม่อาจถูกทำลายซ่อนอยู่ทำให้มนุษย์ด้วงเนี่ยก็เลยอาสาจะดำน้ำลงไปเพื่อไปเอาเสื้อเกราะมาให้คูโบ แต่เด็กชายเนี่ยก็ไม่อยากให้เขาลงไปด้วยท่านแม่เนี่ยเคยบอกเขาเอาไว้ว่าใต้สมุทรเนี่ยมีดวงตามากมายที่สามารถจ้องมองลึกเข้าไปในจิตใจ และมันเนี่ยจะล่อให้คนที่มองติดอยู่ในนั้นตลอดกาล และเมื่อได้ยินคูโบพูดแบบนั้นมนุษย์ด้วงเนี่ยก็เลยให้สัญญาว่าเขาเนี่ยจะไม่มองตาใครก่อนจะกระโดดลงน้ำไป แต่แล้วเมื่อมวลพายุเนี่ยได้เคลื่อนตัวมายังมหาสมุทรแห่งนี้คูโบเนี่ยก็เป็นกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของมนุษย์ด้วงทำให้ตัวของเด็กชายจึงเลือกที่จะกระโดดลงน้ำไป และเมื่อลิงหิมะเห็นดังนั้นก็ตกใจและเตรียมจะลงน้ำตามคูโบแต่เขาเนี่ยก็ได้ถูกน้าสาวของคูโบเนี่ยโจมตีเข้าเสียก่อน ส่วนทางด้านของคูโบที่ได้กระโดดลงน้ำมาแล้วหลังจากที่เขาลงมาใต้สมุทรเขาเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับเสื้อเกราะที่ตามหาและก็ได้เจอดวงตามากมายที่จ้องมองมายังเด็กชาย และการถูกมองลึกเข้าไปในจิตใจก็ทำให้คูโบระลึกได้ว่าแท้จริงลิงหิมะเนี่ยก็คือท่านแม่ของเขาที่กลับชาติมาเกิด ในขณะที่บนเรือลิงหิมะเนี่ยก็กำลังต่อสู้กับน้าสาวของคูโบอย่างดุเดือดเลยครับซึ่งในตอนที่ลิงหิมะเริ่มรับรู้ได้ว่าคูโบเนี่ยกำลังจะไม่ไหวแล้วจากมนต์ใบไม้ที่เริ่มเสื่อม เธอเนี่ยจึงไล่ให้มนุษย์ด้วงที่ขึ้นมาจากน้ำพอดีให้ลงไปช่วยคูโบที่อยู่ใต้สมุทรก่อน โดยหลังจากที่มนุษย์ด้วงเนี่ยได้ดำลงไปและเขาเนี่ยได้ช่วยคูโบขึ้นมาได้สำเร็จ ทั้งสามเนี่ยก็ได้มานั่งพักอยู่บนฝั่งและลิงหิมะเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คูโบฟังว่าเธอกับน้องสาวได้รับคำสั่งจากราชาแห่งดวงจันทร์ให้ไปสังหารฮันโซแต่เธอเนี่ยกลับค้นพบมนุษยธรรมความอบอุ่นความเห็นใจจากฮันโซเธอเนี่ยจึงเลือกที่จะมอบชีวิตให้กับเขา และนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นศัตรูกับท่านตาของคูโบในทันที โดยฮันโซเขาเนี่ยก็เลือกที่จะสละชีวิตของตัวเองและก็กองทัพเพื่อให้เธอและคูโบเนี่ยมีชีวิตรอดไป โดยเด็กชายเนี่ยก็คิดเอาเองว่าท่านตาเนี่ยคงเกลียดเขามากแต่ลิงหิมะกลับบอกกับเขาว่าท่านตาเนี่ยไม่ได้เกลียดเขาสักนิดหากแต่ท่านตาต้องการให้คูโบเนี่ยเป็นเหมือนตัวเองที่มองไม่เห็นมนุษยธรรมเย็นชาแข็งก้าวและก็สมบูรณ์แบบ และในคืนนั้นหลังจากที่เข้านอนคูโบเนี่ยก็ได้ฝันเห็นชายชราตาบอดที่มาบอกกับเขาว่าเขาเนี่ยจะได้พบกับชุดเกราะชิ้นสุดท้ายหลังดวงอาทิตย์ตกในที่ที่อาจจะเป็นบ้านของเขา อีกทั้งยังกำชับให้เด็กชายทวงสิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับตั้งแต่กำเนิดกลับมาโดยคูโบเนี่ยก็เข้าใจว่าหมวกคงกระพันเนี่ยคงอยู่ที่ป้อมปราการที่ถูกทิ้งร้างของฮันโซ ทำให้ในเช้าวันต่อมาทั้งสามเลยครับจึงได้เดินทางไปยังป้อมปราการแห่งนี้ และระหว่างการเดินทางคูโบเนี่ยก็บอกกับมนุษย์ด้วงว่าเขาเนี่ยได้พบกับสิ่งที่สวยงามที่สุดนั่นเนี่ยก็คือบทเพลงของนกกระสาสีทองที่เชื่อกันว่ามันเนี่ยจะทำหน้าที่ส่งวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปให้สู่จุดหมายปลายทางแต่มนุษย์ด้วงเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่คูโบต้องการจะบอกเท่าไหร่นัก ลิงหิมะจึงอธิบายว่าคนตายไม่ได้หมายความว่าเขาได้หายไปแต่นั่นเนี่ยคือการเปลี่ยนสภาพไปเพื่อดำเนินเรื่องต่อในอีกสถานที่หนึ่งและจุดจบของเรื่องเรื่องหนึ่งก็อาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของอีกเรื่องหนึ่งก็ได้ และหลังจากที่พวกเขาได้เดินทางกันมาต่อสักพักคูโบลิงหิมะและมนุษย์ด้วงก็ได้เดินทางมาถึงป้อมปราการที่ถูกทิ้งร้างในเวลาพลบค่ำพอดี โดยภายในป้อมปราการก็มีรูปวาดที่บอกเล่าเรื่องราวของฮันโซมากมายทั้งรูปวาดครอบครัวและการเดินทางเพื่อตามหาชุดเกราะวิเศษ ทำให้คูโบเนี่ยก็เลยเดินสำรวจป้อมปราการและก็หวังจะเจอหมวกคงกระพัน หากแต่ที่นี่นั้นคือกับดักที่ราชาแห่งดวงจันทร์เนี่ยวางเอาไว้เพื่อให้เขาเนี่ยตกอยู่ในอันตราย และน้าสาวของคูโบก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาก็จะจับทั้งสามเอาไว้ โดยคำพูดบางอย่างของน้าสาวทำให้คูโบเนี่ยได้รู้ว่ามนุษย์ด้วงเนี่ยคือฮันโซที่โดนท่านตาของเขาช่วงชิงความทรงจำไป และหลังจากเหตุการณ์นั้นทั้งลิงหิมะและก็มนุษย์ด้วงก็ต่างปกป้องคูโบด้วยชีวิตของตัวเอง และในนาทีสุดท้ายลิงหิมะเธอเนี่ยก็ได้บอกกับคูโบว่าให้เขาได้กลับบ้านทำให้คูโบเนี่ยก็เลยคลานไปคว้าซามิเซนเพื่อมาต่อสู้กับน้าสาวของตัวเอง และนั่นก็ส่งผลให้สายของซามิเซนสองเส้นขาดออกจากกัน และแสงสว่างวาบก็ได้ปรากฏขึ้นก่อนจะเผยให้เห็นเครื่องรางไม้ที่สลักเป็นรูปลิงขาดออกเป็นสองท่อน โดยซามูไรฮันโซจิ๋วก็ได้ยับยุยี่ โดยคูโบเนี่ยก็เลยหลั่งน้ำตากับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาเนี่ยก็เลยหยิบสายธนูของฮันโซขึ้นมาผูกไว้เป็นกำไลข้อมือข้างๆเส้นผมของท่านแม่ และสามีเซนเส้นสุดท้ายก็ทำหน้าที่พาคูโบกลับมายังหมู่บ้านซึ่งเป็นที่ซ่อนสุดท้ายของชุดเกราะ โดยเมื่อมาถึงที่หมู่บ้านนะครับทางด้านของคูโบเขาเนี่ยก็ได้เอาหมวกคงกระพันมาครอบครองได้ในที่สุด และเขาเนี่ยก็ลองเรียกให้ท่านตาของเขาปรากฏตัว ทำให้ราชาแห่งดวงจันทร์ก็เลยพยายามหว่านล้อมให้คูโบใช้ชีวิตเป็นอมตะแบบที่ตนเองเป็นแต่คูโบเนี่ยก็ยังคงยืนยันว่าเขาเนี่ยจะไม่มีวันเป็นอย่างท่านตาทำให้ตากับหลานเนี่ยจึงต่อสู้กัน โดยท่านตาของคูโบก็ได้กลายร่างเป็นมังกรยักษ์ที่ไล่ต้อนคูโบและชาวบ้านไปยังสุสานของหมู่บ้าน ทำให้คูโบก็เลยใช้เวลานั้นดึงเอาเส้นผมของท่านแม่และสายธนูของท่านพ่อมาเป็นสายของซามิเซน และเขานี่ก็ได้บรรเลงซามิเซนอีกครั้งโดยไฟของโคมที่เคยดับและก็หลับไหลก็ได้กลับมาส่องแสงสว่างไสวอีกครั้งทำให้เด็กชายเนี่ยก็รู้ดีว่าท่านตาเนี่ยต้องการดวงตาของเขาเพราะไม่ต้องการให้เขาเนี่ยได้มองตาและก็ได้เห็นจิตวิญญาณของผู้อื่น แม้ราชาแห่งดวงจันทร์จะบอกเขาว่าสิ่งที่เขารักได้ตายจากเขาไปหมดแล้วแต่เด็กชายเนี่ยก็ยังคงยืนยันว่าเขาเนี่ยยังมีความทรงจำซึ่งเป็นเวทมนต์ที่ทรงพลังมากที่สุดโดยหลังจากที่พูดออกไปแบบนั้นทางด้านของตัวคูโบเขาเนี่ยก็เริ่มบรรเลงสามิเซนขึ้นมาอีกครั้งครับ ทำให้บรรดาโคมที่ชาวบ้านนำไปลอยได้แปรเปลี่ยนเป็นบุคคลในความทรงจำของเจ้าของโคมนั้นๆ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ทุกคนแข็งแกร่งยิ่งกว่าที่ท่านตาเคยเป็นเพราะถ้าเราเนี่ยมีเรื่องของคนที่เรารักอยู่ภายในใจแม้ว่าราชาดวงจันทร์จะแข็งแกร่งมากแค่ไหนเขาเนี่ยก็ไม่สามารถช่วงชิงมันไปได้ และหลังจากที่คูโบเนี่ยบรรเลงสามิเซนมาสักพักก็ป้องกันเนี่ยก็ได้เกิดคุ้มกันเขากับชาวบ้านทำให้ราชาดวงจันทร์ต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุด และหลังจากนั้นไม่นานนักชายชราเนี่ยก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาในที่ที่เขาเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคือที่ไหน ก่อนที่คูโบเขาเนี่ยจะก้าวเข้ามาทักทายท่านตาของตนเอง โดยในตอนนี้ชายชราเนี่ยก็ไม่มีความทรงจำใดหลงเหลืออยู่เลย และชาวบ้านที่เห็นในความดีและเอ็นดูคูโบจึงอาสาจะบอกความทรงจำให้แก่ชายชราโดยการร่วมกันบอกถึงสิ่งดีๆมากมาย โดยหญิงชราคนหนึ่งก็ได้บอกกับชายชราว่าชายชราและทุกคนในหมู่บ้านมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือทุกคนเนี่ยรักหลานชายของเขา และคูโบก็เป็นนักเล่าเรื่องที่เก่งที่สุด และหลานของท่านตาจะเล่าเรื่องทุกอย่างที่ท่านตาลืมให้เขาเนี่ยฟังเอง โดยหลังจากที่เรื่องวุ่นวายทั้งหมดได้ผ่านพ้นไปแล้วชาวบ้านนะครับก็ได้ต่างนำโคมกลับมาลอยที่แม่น้ำอีกครั้ง ทำให้คูโบเขาเนี่ยก็เลยทำโอริกามิเป็นโคมสองโคมก่อนจะเริ่มสื่อสารกับท่านพ่อและท่านแม่ของเขา โดยเขาเนี่ยรู้สึกขอบคุณที่ได้พบกับท่านแม่ได้ฟังปรัชญาได้รู้สึกถึงความมีน้ำใจและก็ได้กินข้าวกับพวกท่าน เขาได้มีความสุขมากแต่ก็อดที่จะเสียดายไม่ได้ที่ไม่มีโอกาสได้จบเรื่องนี้ไปด้วยกัน และในจังหวะนั้นเสียงเพลงจากนกกระสาสีทองเนี่ยก็ได้ดังขึ้นเสมือนตัวแทนที่นำพาคูโบให้ได้กลับไปพบกับครอบครัวของตนเอง ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือแอนิเมชันเรื่อง Kubo and the Two Strings โดยการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็ใช้เทคนิค Stop Motion ผสมกับการทำ ซี จี จาก Laika Studio ทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยจึงสวยงามและบอกถึงความประณีตมากๆของผู้สร้างครับ และนอกจากภาพที่สวยเป็นเอกลักษณ์แล้วคูโบเนี่ยยังมีเพลงประกอบที่เป็นเรื่องโดดเด่นอีกมากๆอีกเรื่องครับเพราะมีการผสมผสานเครื่องดนตรีพื้นบ้านของญี่ปุ่นเข้ากับสกอร์ออเคสตราอย่างลงตัวถือว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันผจญภัยที่คุ้มค่าแก่การสละเวลามาดูอีกทั้งเนื้อหายังซ่อนปรัชญาต่างๆเอาไว้ให้คิดตามมากมายใครที่ดูจบไปแล้วคงต้องมีหัวนึกถึงความทรงจำบางอย่างขึ้นมาแน่ๆ ก็เพราะสำหรับมนุษย์เราความทรงจำนี่แหละครับที่ทรงพลังยิ่งกว่าเวทมนต์ของปีศาจหรือแม่มดตนไหนๆเพื่อนๆคนไหนที่ดูจบแล้วได้ความทรงจำอะไรกลับมาบ้างจากคูโบก็มาแชร์ให้ฟังกันได้นะครับถ้าใครรู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้พวกเราชาว Toon Minds ก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับเรื่องหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากเพื่อนๆชาว Toon Minds เนี่ยคอยติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ